ไม่ตก สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับเทรดหนาว พบกับ Trade Recap นะครับ อารมณ์ดีแบบนี้แน่นอน TP นะจ๊ะ เป็นไม้ที่เราเทรดเมื่อคืนนะครับ คืนวันพุธที่ 19 นะครับ ได้ TP มาไม้ short นะครับ สั้นๆ RR ไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวมา recap ให้ดูกันนะครับ ย้อนเวลากลับไปเมื่อคืน ย้อนเวลากลับไปปุ๊บ สิ่งที่ท่านเห็นคืออะไรครับ คือราคาในภาพ 4 ชั่วโมงนะครับ ได้ขึ้นมา sweep high นี้ ไม่เชิง sweep นะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนการแทงขึ้นมาเทรดขึ้นมาหา swing high นี้นะครับ ยังรอดู reaction อยู่ว่าจะยังไงแน่นะครับ ว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงมาแต่โมเมนตัมเป็นขาขึ้นนะครับ พัดก็จะมองขึ้นไปก่อนนะสำหรับเมื่อคืนนี้ แต่ว่าบอกก่อนว่าเป็นไม้ short นะครับ โอเค เมื่อเห็นอย่างนี้นะครับ 4 ชั่วโมงแทงขึ้นมานะครับ ทิ้ง OB เอาไว้ตรงนี้นะครับ ในหัวเราก็คือถ้าราคาขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นไปจนถึงตรงนี้นะครับ เต็มที่ก็ตรงนี้นะฮะ ถ้าจะลงเนี่ยเราจะขอรับไว้ที่ประมาณ OB ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามาถึงตรงนี้ได้ก็ดีนะครับ มันก็จะเป็นแบบลงต่อ แต่เราไม่อยากให้เป็นเคสนั้นเนาะ โอเค พอ 4 ชั่วโมงเราเห็นว่ามันจะขึ้นนะครับ ตัดมาที่ภาพ 30 นาที เกิดอะไรขึ้นนะครับ 30 นาทีเนี่ย ตรงนี้มันก็มี CISD ขึ้นมานะครับ ทิ้ง OB เอาไว้ ใช้เป็นแนวรับได้เนาะในกรณีที่มันจะย่อลงมาหรือจะกลับตัวมา TP ตรงนี้เอานะครับสิ่งที่เราเห็นในภาพ 30 นาทีก็คือว่าด้วยความที่เรามองขึ้นใช่ไหมเราอะไม่อยากจะไปลองตรงนี้เพื่อขึ้นไป เพราะส่วนใหญ่มันจะหลังจากที่มันชนสวิง4ชั่วโมงมันมักจะ consolidation ตรงนี้นะครับ ทิ้ง gap เอาไว้แล้วเราตั้งใจว่าจะรอมันมาอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยลองขึ้นไปเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่นะครับ มันขึ้นยาวเลย จริงๆแล้วพอเราเห็นแบบนี้นะครับ เราก็จะรอมันปิดแท่งเพื่อสร้าง fair value gap ใช่ไหมครับ เราก็เลยรอปีกครึ่งชั่วโมงนะครับพอครึ่งชั่วโมงปุ๊บนะฮะสิ่งที่พัดเห็นก็คือว่ามันได้ขึ้นไปกวาดสวิงของ4ชั่วโมงตรงนี้นะครับ แล้วก็เกิดเหมือน reject ลงมา แต่ว่ามันก็ปาดไม่ค่อยลึกแบบ sweep ขึ้นไปไม่ลึกเท่าไหร่ เราอาจจะมองว่าเป็น equal high ก็ได้เนาะแต่ใจเรายังมองตอนแรกเรายังมองว่าแบบเอ้ยอาจจะลงมาเก็บแรงขึ้นต่อหรือเปล่า เพราะว่า reject มามันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เรายังมองขึ้นอยู่ จนกระทั่งนะครับ โอเค พอเรามองขึ้นใช่ไหมเราก็รอหาย่อนะครับ หาจุดย่อแล้วเข้า buy จนกระทั่งมันเริ่มไหลลงไหลลงไหลลงยาวนะครับพอมันไหลลงยาวแบบนี้เนี่ยเราก็เอ้ยไม่ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันจะย่อเพื่อลงต่อเนี่ย มันควรจะมา sweep อันนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปตั้งแต่มันชน gap แล้ว แต่การที่มันไหลลงยาวแบบนี้นะครับ แปลว่าราคาต้องการที่จะลงมา ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ พอเราย้อนกลับไปดู time frame 30 นาทีนะครับซูมออกไป เราก็จะเห็นได้เลยว่าอ่ะมันขึ้นมาปาดทำสวิงชัดเจนนะครับมาทำ swing high ชัดเจนแล้วนะครับ แถมโมเมนตัมตรงนี้ก็แรงมาก เราเลยจะรอ retest ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาถึง OB ตรงนี้ ใจจริงเราก็ไม่อยากได้สวิงตรงนี้เท่าไหร่เนาะถึงมันจะเป็น equal low ด้วยเถอะ แต่ว่าเวลาราคามันย่อเนี่ยนะครับ โซนที่พัดจะให้เป็นโซนที่แบบเต็มที่เลยนะ แบบว่าถ้าจะย่อเนี่ยลึกแค่นี้พอก็คือโซน OB นะครับ จะไม่เล็งไปถึงสวิงข้างล่าง เพราะว่าถ้าเป็น OB อย่างเงี้ยเราจะสามารถมองว่ามันเป็นแบบอะไร demand อะไรก็ได้นะสำหรับสาย SMC พัดก็เลยมอง OB มากกว่านะครับ แถม OB ในภาพ4ชั่วโมงมันก็เป็นโซนแข็งแรงที่อาจจะผลักราคากลับขึ้นไปก็ได้นะครับ ดังนั้น target ประมาณนี้จะ safe กว่านะ ทีนี้พอเรามอง short ปุ๊บนะครับ พัดก็รอย่อ รอย่ออ่ะราคามันได้วกกลับขึ้นมานะครับ วกกลับขึ้นมาสร้างเป็นมา mitigate ที่ gap 3 นาทีนะครับ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น CISD ลงไปนะครับ เป็น swing high ที่ขึ้นมา mitigate gap แล้วก็สร้าง CISD ลงไป ซึ่ง CISD นี้มันก็รุนแรงจนสามารถสร้าง fair value gap ได้นะครับกราฟค้างแป๊บหนึ่งโอเค ตรงนี้จะเป็น fair value gap นะครับ พัดก็โอเค พอเห็นดังนี้นะครับ พัดก็ตั้งนี่เลยเป็น pending order นะครับ target 4 ชั่วโมง OB นะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ คือราคามันได้ขึ้นมา mitigate gap นะครับ แล้วก็ซิดลงไปอีกรอบหนึ่ง พัดก็เลยมองว่าโอเค ตอนนี้เนี่ยมี 2 จุดที่เข้าเทรดก็คือ ตรงนี้ตรง OB ตรงเนี้ยนะครับ ในกรณีที่ราคามันย่อขึ้นมาสูงมาก แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ในกรณีที่มันย่อมาไม่สูงมาก ใน exchange เขาเรียกว่าอะไรนะ ในโบรกเกอร์เรามาได้1นิดๆนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เข้าเทรดตรงนี้ แต่ว่าเราก็เลือกที่จะเข้าเทรดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราในกรณีที่มันแบบอ่ะลงแรงเพราะว่าโมเมนตัมมันแรงมากเนาะถ้าเกิดว่ามันย่อไม่ถึงเราก็จะเสียดายนะครับ เราก็เลยโอเค safe safe ได้ไม้แน่นอนนะครับ ส่วน SL ก็ค่อนข้าง safe ตรงนี้เป็น protected high เนาะ ถามว่าทำไมเราไม่ SL ตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันจะบีบ RR เกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาเนี่ยได้มาชน 30M OB นะครับ มี 15M FVG ด้วย ตรงนี้นะครับ เราคิดว่าพอมันเป็นปลายเทรนแบบเนี้ยก็ มัน retest ใกล้ช่วง extreme อะนะครับ มันมักจะมีการ manipulate หนึ่งครั้ง อย่างเช่นแบบ sweep high ก่อน แล้วค่อยลง ตอนแรกเราก็กลัวว่าจะรอมันมา sweep high นี้เลยดีไหม เพราะมันเป็น gap FVG พอดี พอเรามาดูแล้วนะครับโมเมนตัมมันลงแรงนะครับ ขึ้นมา mitigate gap แล้วก็ซิดลงมาบอก FVG แล้วก็เลยคิดว่าโอเค ลงแรงดังนั้นเราเลยจะ safe safe ก็คือจะ entry ตรงนี้นะครับ แล้วก็ SL บริเวณนี้นะครับ ที่เป็น protected high เนาะ TP บริเวณประมาณนี้ ซึ่งในโบกเรามันจะได้ประมาณ ในกองที่เราเทรดมันจะได้ประมาณ 1R นิดๆนะครับ เราก็เข้าเทรดไป นะครับ ราคาก็ยึกยือยึกยือนิดนึงนะครับ ขึ้นมา fill ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป TP เราประมาณใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณ 10 15 นาทีนะครับ ก็ถือว่า ชิลๆไปนะครับสำหรับเมื่อคืน จริงๆ เรามีลังเลด้วยนะ ด้วยความที่เราไม่มั่นใจว่าจะ รอมากว่าสวิงดีไหมอย่างเงี้ยเราก็แบบ จะเข้าเทรดตรงไหนดีนะแบบว่าจะเลื่อนแบบเลื่อน pending อยู่ก็ถือว่ามีความกลัวนิดนึงนะ เราควรที่จะลดความเสี่ยงด้วยเนาะในกรณีที่แบบว่ากลัวอะไรแบบนี้นะครับอ้อตอนตี 2เวลาไทยมันมี FOMC meeting minute ซึ่งมันจะไม่รุนแรงเท่า FOMC statement นะครับ เราก็เลยเทรดไปเลย นะครับ ไม่ซีเรียสอะไร โอเค แล้วราคาก็ไหล เห็นได้ว่ามัน sideway นิดนึงนะ หลังจากที่มันมาชน OB นะครับ แล้วก็ sideway ต่อไปนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเล็ง equal low ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เท่าไหร่ 2R กว่า แต่ว่าช่างมันเถอะนะครับ มันค่อนข้างทรมานเนาะนอนนอนดึก นะแล้วครับ แล้วราคาก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป นู่นนะ ครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะที่เรา target บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเรา มาถึงตรงนี้แล้วแบบว่าจะนอนและ1R ได้ตั้ง OB เอ้ยได้ตั้ง BE อะไรเงี้ยเราก็อาจจะโดน stop out ออกไปนะครับ แต่ว่าถ้า run trend ยาวก็รอดอยู่นะครับ แต่เราเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นเนาะ นะครับ เรามา TP ที่ extreme ตรงโซน OB ก็จะ safe กว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ เรามีอัดคลิปไว้ด้วยนะช่วงที่เรา เทรดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแปะไว้ให้ ท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เราได้ฉลองให้รางวัลตัวเองนะครับ ที่เทรดตามแผนได้กำไรโดยการกินกาแฟเย็นนะครับ แก้ว25 บาท สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย โอเคนะครับ หลังจากที่ แท่ง 30 นาทีปิดนะครับ หลังจาก sweep high พัดก็รอ sweep นะครับ sweep low เพื่อเปิด long ขึ้นไปต่อ นะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นก็คือมัน ไหลลงยาวนะครับ พัดก็ โอเค ลังเลแล้วว่าจะ long ดีไหมเนาะแต่ว่าพอ 30M มัน ปิดแท่งเป็นแท่ง bearish ดำๆเมี่ยมๆยาวๆโมเมนตัมแรงๆ พัดก็เปลี่ยนเป็นหน้า sell นะครับ แล้วก็พยายามหา fair value gap ไป retest เพื่อเข้าต่อนะครับ มีเน็ตค้างบ้างประปรายนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ แล้วพอมันมี entry จะเห็นได้ว่าพัดลังเลเนาะว่าจะเข้าตรงไหนดีจะ SL ตรงไหนดีนะครับ ก็จะเห็นว่าเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่เรื่อยๆเนาะ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจขนาดนี้ก็ควรจะลดความเสี่ยงลงเนาะแต่ว่าก็เลือกที่จะเสี่ยงเต็มนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีสำหรับวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่ากล้าหรือเรียกว่าเสี่ยงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า